กฎไวยากรณ์ที่ควรรู้ข้อที่ ยี่สิบหก นะครับ tense ไหนที่ชื่อว่า continuous นั้นจะต้องมี verb to be บวก verb ing นะครับ นักเรียนต้องจำไว้เลย เช่นประโยคว่า he is writing an email ดังนั้น is นะครับเป็น verb to be ก็ต้องมี verb ing คือเป็น writing นะครับ เขากำลังเขียนอีเมล ซึ่งเป็น present continuous แต่พอเปลี่ยน is เป็น was นะครับ เป็น he was ก็ต้องยังตามมาด้วย verb ing นะครับ ก็คือ writing an email ก็จะเป็น past continuous ทันทีเลยครับ
มาเรียนกันต่อหน้าที่ ยี่สิบหก นะครับ หนังสือที่ชื่อว่า Fly with English นะครับ หนังสือเรียนนะครับนะ เพราะตรงนี้คุณครูเขียนภาษาไทยไว้ให้แล้วว่าหนังสือเรียน ซึ่งหนังสือเองก็เขียนไว้ว่า student's book นะครับ คุณครูมาเขียนภาษาไทยไว้ให้นะครับ Unit สี่นะครับ หน่วยการเรียนที่ สี่ หรือบทที่ สี่ นะครับ My house นะครับ house นะครับ แปลว่าบ้าน My แปลว่าของฉัน ดังนั้น my house ก็แปลว่าบ้านของฉัน Reading นะครับ แปลว่าการอ่านครับ reading การอ่าน ถ้า read เฉยๆ เป็นคำกริยาแปลว่าอ่าน A house นะครับ ใส่ a นำหน้านี่ หมายถึงว่าหลังเดียวนะครับ เราจะไม่ใส่ a ก็ไม่ก็ได้ครับไม่เป็นไร แต่หนังสือก็ใส่มาให้นะครับแต่เราก็อ่านตามนั้นเลย a house บ้านหนึ่งหลัง a sofa นะครับ โซฟาหนึ่งตัว an armchair arm นะครับขึ้นต้นด้วยเสียงสระ คุณครูเน้นนะครับนะว่าให้ให้ลูกจำว่าขึ้นต้นด้วยเสียงสระนะครับ ไม่ใช่ขึ้นต้นด้วยสระเฉยๆนะ ถ้าขึ้นต้นด้วยสระเฉยๆนะครับ uniform uniform แปลว่าเครื่องแบบ ขึ้นต้นด้วยสระก็จริงนะครับ แต่ใช้ a นำหน้านะครับ เพราะมันไม่ได้เป็นเสียงสระ มันเป็นเสียงพยัญชนะ ดังนั้นให้นักเรียนจำว่าขึ้นต้นด้วยเสียงสระนะครับ ถึงจะใช้ an นำหน้า ถ้าขึ้นต้นด้วยสระก็จริง แต่เป็นเสียงพยัญชนะให้ใช้ a ให้ใช้ a นำหน้า armchair นะครับ chair ก็แปลว่าเก้าอี้ arm ก็แปลว่าแขน ดังนั้น armchair จึงแปลว่า เก้าอี้ที่มีพนักวางแขนอยู่ด้านข้างนะครับ เก้าอี้ที่มีพนักวางแขนอยู่ด้านข้างทั้งสองข้าง จึงเรียกว่า armchair table นะครับโต๊ะ a table โต๊ะตัวหนึ่ง a bed เตียงหนึ่งหลังนะครับ แล้วซูนะครับก็บอกว่า this is my house นี้คือบ้านของฉันนะครับ my แปลว่าของฉัน house แปลว่าบ้าน นี้คือบ้านของฉัน อันนี้ภาพเดิมนะครับนะ ภาพเดิมไม่ต้องแปล แปลไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ภาพซ้ำบ้านของซูนะครับ ก็จะแบ่งเป็นห้องห้อง ห้องนี้ห้อง bathroom bathroom นะครับ ปกติแปลว่าห้องน้ำห้องอาบน้ำนะครับ bath แปลว่าอาบน้ำหรือแปลว่าอ่างอาบน้ำดังนั้นนะครับ เดี๋ยวนักเรียนอาจจะเจอว่า restroom นะครับ ซึ่งแปลห้องส้วมนะครับ หรืออ่าเขาอาจจะใช้ restroom ก็มีนะครับ ซึ่งแปลว่าห้องน้ำห้องส้วม ดังนั้น bathroom แปลว่าห้องส้วมด้วยก็ได้ครับ ไม่เป็นไร ถ้ามีโถส้วมนะ ถ้าไม่มีโถส้วมก็ถือว่าเป็นห้องอาบน้ำนะครับ ให้เน้นว่า bathroom บางแห่งนะครับ ไม่มีโถส้วมนะครับ คือเน้นไว้สำหรับอาบน้ำอย่างเดียวนะครับ ส่วน bedroom ห้องนอนนะครับ kitchen นะครับ ห้องครัว อันนี้อ่านว่า dining room นะครับ อย่าไปอ่านเป็น dining นะครับนะ dining หรือไม่ใช่ dinner นะครับ และก็เป็นห้องรับประทานอาหารได้ทุกมื้อนะครับ ไม่ใช่ว่า dining dinner ซึ่งแปลเป็นคำศัพท์ที่คล้ายๆกัน เราจะแปลว่าห้องรับประทานอาหารเย็นอย่างเดียวไม่ได้นะครับนะ ห้องรับประทานอาหารทุกมื้อเลย living room นะครับ ปกติ live แปลว่าอาศัย living room ไม่ได้แปลว่าห้องอาศัยนะครับ แต่แปลว่าห้องนั่งเล่นนะครับนะ ห้องนั่งเล่น ส่วน hall นะครับ อ่านว่า hall ไม่ได้แปลว่าลูกอมนะครับ <laughs> แต่แปลว่าห้องโถงนะครับ ห้องโถงนะครับ โอเคนะข้อยี่หน้าที่ยี่สิบหกก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ